สวัสดีครับผมขอต้อนรับสู่ VFT by TRAP Channel ครับในคลิป Vanguard Zero กลับมาอีกแล้ว อยู่กับ narukami ครับอีกสายหนึ่งที่ออกมาให้เล่นได้นะครับ แต่ก็ ไปดูกันเลยแล้วกันนะครับ ก็ narukami นะครับอีกสายหนึ่งที่ขึ้นชื่อลือชาตั้งแต่ซีซั่นที่ 3 แล้วนะสายนี้เรียกว่าเป็นสายหนึ่งที่มี sub สายเยอะที่สุดครับกับEraser นะครับแต่ก่อนอื่นขออนุญาตพูดตรงนี้เลยว่า Eraser ที่เราจัดเนี่ยถ้าใครเห็น list ตรงนี้แล้วก็น่าจะรู้แล้วว่าแอตโตจัดไฮบริดนะครับไม่ได้จัดแบบเป็นเฉพาะทางนะครับจริงๆจัดเฉพาะทางก็จัดได้แต่ว่ามันจะดูไม่ค่อยมีอะไรแล้วเราใส่ให้มันเป็นแบบเป็น Eraser จริงๆอ่ะ deck เนี้ยมันแทบจะเหมือนการ to build นะครับของชุด ครั้งแรกๆที่ narukami สาย Eraser ออกเลยก็ว่าได้นะครับตัวเริ่มครับขอยังเป็นตัวเก่าอยู่ครับกับดินชูเอาไว้ยิงแค่นั้นเองตัวนี้ไม่ได้มีอะไรเลยไม่มีผลในการใช้อะไรมากเลยจริงๆเอาไว้ยิงตัวเริ่มเขาแต่ว่าด้วยยุคสมัยมันยิงตัวเริ่มไม่ได้ มันก็เลยกลายเป็นตัวที่เอาไว้ยิงตัวอื่นๆนอกจากนั้นนะครับเพราะว่าจริงๆมันเล็งเป้าหมายด้วยได้ด้วยนะมันไม่ต้องไอ้นี่มากนะครับตัวต่อมาเป็นตัวทิ้งไตครับถ้าแวนถ้ามันอยู่บนมือนะครับ ตอนเวลาจ่าย cost stride เนี่ยถ้า vanguard เราติดชื่อ Eraser นะครับ unit จะบวก2 gauge ซึ่งแน่นอนครับ deck ทั้ง deck เราก็ติด Eraser อยู่แล้วและที่มี deck หนึ่งก็คือใน drop zone นะครับเมื่อมันถูกทิ้งจากค่า cost stride สามารถ counter blast 1ได้แล้วก็เปิดการ์ด7ใบจาก top deck หาการ์ดเกรด3หรือมากกว่าที่ติดชื่อ Eraser นะครับซึ่งนั่นแหละก็เทคล่างอาจจะไม่ค่อยได้ใช้เนาะไม่รู้จะเอาเกรด3ขึ้นมือทำไม PG ขอเป็น PG หงาย dam ครับเพราะว่า deck มันค่อนข้างจะมีหลายๆตัวที่กิน dam แล้วก็ตัวคืน cost มันเราไม่ได้ใส่เยอะขนาดนั้น PG เลยขอเป็น PG หงาย dam แล้วกันมันก็จะได้รู้สึกได้ใช้กว่านะครับแล้วก็จะมีในส่วนของตัวนี้จริงๆตัวนี้มันออกมาของการ์ดจริงมันออกมาตั้งแต่ยุคRoving Saber Dragon Reverse อะไรนั่นแหละชื่อแม่งยาวจำไม่ได้ก็ตั้งแต่ในยุคที่มันเป็น break Cross Break Ride Reverse นะครับแต่ว่าการ์ดจริงเนี่ยถูกเลื่อนไปมากๆเอาจริงๆก็มีมันก็น่าจะถูกเลื่อนอยู่หรอกถ้าดูจาก skill พี่แกแล้วพี่แกก็ค่อนข้างจะเก่งอยู่ถ้าตอนนั้นออกมาก็คงจะปั่นป่วนน่าดูมันมี text ในช่อง rear เมื่อลงครับ ถ้า vanguard เราติดชื่อ Eraser rest ตัวมันเองเลือก rear guard ฝั่งตรงข้าม2ใบ สูญเสีย intercept ก็คือเอาง่ายๆครับเลือก rear guard ตรงข้าม2ใบ turn เดียวมึงลงตัวนี้จับ rest ปุ๊บฝั่งตรงข้ามเสร็จไม่ได้ละจบ อาจจะไม่ได้โหดเหมือน Blockade นะเพราะพวก Blockade อะไรอย่างเงี้ยของคางเงโร่อ่ะมันห้ามเสพตลอดแต่อันนี้อย่าลืมว่ามันเป็น rear ที่ไปทำให้ rear เขาห้ามเสพแล้ว van เราก็ยังมีเทคอยู่อีกนะเว้ยคือมันค่อนข้างดุนะจริงๆมันดุดันไม่เกรงใจใครนะครับก็ใส่ไว้3ใบจริงๆก็ใส่4เต็มเลยก็ได้ครับแต่เราเกรงใจเราชอบใส่3กับ2นะครับอีกตัวหนึ่งเราใส่เป็น ไซ อะไรนะไซไคนะครับตัวนี้มีเทคบอกว่า once per turn นะถ้าฝั่งตรงข้าม rear guard ฝั่งตรงข้ามโดน retire ด้วยของ ในช่วง main phase โดน retire ด้วยช่วง main phase อย่างเดียวเลยนะถ้า vanguard เราติดที่ Eraser soul blast 1จะได้หงาย deck cost คืนนะครับหงาย dam คืนนั่นเองทีนี้มาดูในส่วนของเกรด2กันบ้างเกรด2เนี่ยจริงๆก็ถูกออกช้าหลายตัวเหมือนกันนะอย่างเช่นชุนจินเนี่ยชุนจุนตัวเนี้ยนะครับมันมี text เมื่อโจมตี hit vanguard ถ้า vanguard เราเป็นเกรด3หรือมากกว่า counter blast 1 retire การ์ดแถวหลังฝั่งข้ามแบบ random 1ใบนะครับก็ตัวนี้ถ้ามันมีตัวตัดเสร็จอยู่แล้วอ่ะยิงเข้าไปได้ครับก็ถือว่าเป็นตัวหนึ่งที่ดีตัวต่อมาตัวนี้เล่นกับ Descendant เลยแหละนะครับมี text ในช่อง rear guard เมื่อลงมาถ้า vanguard ติด Descendant counter blast 1 retire rear guard ฝั่งตรงข้ามเริ่มจากแถวหลังเหมือนเดิมแล้วมีเทคหนึ่ง มันจะบอกว่าเมื่อ vanguard เราติดชื่อ Descendant เนี่ยลงมาสามารถเอาตัวมันเข้าไปใน soul ได้ถ้าเข้า soul retire rear guard แถวหน้า1ใบคือตัวนี้เอาง่ายๆมันต้อง set board เล่นแต่ว่า ถามแอตโตนะแอตโตก็ไม่ต้องมา set board หรอกกูมายิงแถวหลังก็พอมัน set board แล้วแบบมันกันโดนยิงด้วยนะแต่ถามว่า set board ได้ไหมได้ตัวต่อมาครับโชโอเราขอใส่2ใบถามว่าใส่2ใบทำไมเพราะมันดูดการ์ดเข้า soul ใบหนึ่งไงแล้วทีเนี้ยต้องยอมรับว่า ถ้าใส่เยอะอะการ์ดบนมือเกมนี้มันไม่ได้เยอะเหมือนการ์ดจริงเวลาได้เช็คแล้วขึ้นมือนะมันก็เลยจะเป็นแบบว่าถ้ามันไม่เข้า soul มันจะลำบากวิธีการเล่นของตัวนี้มีแค่ว่าเอาตัวนี้เวลาลงมาปุ๊บจับ rest จับตัวมัน rest แล้วแช่ไป2ตัวใช่ไหมพอแช่ไป2ตัวเสร็จปุ๊บ เอาโชโออะครับ ดูดมันเข้าไปเลยเพราะว่ามันไม่มีประโยชน์ใน turn นั้นแหละมันทำอะไรไม่ได้ละก็พอดูดเข้าไปปุ๊บก็พังแถวหน้าทิ้งไปตัวหนึ่งเลยก็คืออย่าคิดว่าเราแช่เสร็จมันแล้วอ่ะจะไปพังมันอีกทำไม เหตุผลที่ต้องพังเพราะว่า turn หน้ามันก็กลับมาเป็นเหมือนเดิมได้ไงถ้าเราจะต่อให้เราตี van ก็ตามคือมันสามารถ adapt ในการใช้ไม่จำเป็นต้องไปใช้ตอนเขา5 dam เราใช้ตอนเขาที่มันอยู่ในสภาวะ3 dam 2 dam 4 dam อะไรเงี้ยมันก็ถือว่าใช้ได้มันมีการ adapt ใช้ได้แล้วก็คิดว่าได้เราก็ได้ฆ่าเขา1ตัวนั่นแหละไอตัวนั้นน่ะ ลงมามันคุ้มแล้วมันคุ้มตัวมันคุ้มแล้วมันจับเขา มันเหมือนว่ามันลงมาปุ๊บมันตัดโล่ในมือเขาทิ้งไปแล้วแล้วก็เราได้เพิ่มก็คือเราระเบิดโล่แม่งทิ้งเลยไม่ให้แม่งเก็บโล่ขึ้นมือได้อะไรประมาณนี้นะครับคิดอย่างนี้แล้วกันตัวนี้ก็เลยเป็นตัวหนึ่งที่ค่อนข้างจะใส่น้อยนิดนึงแล้วก็ตัวต่อมาก็เป็นตัวคืนคอยครับซุยตัน ในช่อง van ช่อง rear เหมือนเดิมตี hit charge 1หงาย dam 1นะครับ ทีนี้ มาดูกัน heal trigger ใส่แน่นอนครับแต่เราจะใส่ Descendant Sigma เป็นหลักนะถามว่าทำไมถึงใส่ Sigma เป็นหลัก Sigma มี text ทั้งช่อง van และช่อง rear ถ้าใครดูคลิปที่แล้วเราจะเห็นว่าเราใส่ Sigma เพราะว่าเราเอา Sigma ไปยืนท้ายเกมแล้วก็ยืน rear ท้ายเกมอ่ะนะ gen break 1ปุ๊บเอาเมื่อโจมตีถ้าตีไม่ hit counter blast 1ทิ้งมือมันลุกได้แต่ทีนี้ Sigma มันก็มี text ในช่อง van เหมือนกัน text ในช่อง van ก็คือเมื่อมันถูกตัว stride ที่เป็นตัว stride ของ Descendant ทับเนี่ย counter blast 1ตัวมันจะบวก10,000แล้วก็มันจะให้เทคกับตัวของ stride ของ Descendant เมื่อมัน stride ขึ้นมาจั่วการ์ด1ใบและได้เพิ่ม1 รู้สึกถ้าจำไม่ผิดอะ stride Descendant อะ จะลบ2 drive ไอ้นี่จะดันขึ้นไปให้มันจะกลายเหลือ1 drive ใช่ไหมพอมันลบ3 drive เหลือลบ2 drive แล้วนี่จะดันให้กลายกลับขึ้นไปเป็น2 drive ได้นะครับแล้วก็ลง van บวก 3,000 แล้วจริงๆอ่ะมันใช้ร่วมกันอ่ะเวลาเขา5 dam ก็ปั่นป่วนนะเดี๋ยวค่อยอธิบายให้ฟังนะครับแล้วก็จะมี Descendant ร่างเก่า1ใบไม่รู้ใส่อะไรครับจริงๆสล็อตตรงนี้ค่อนข้างว่างแต่ว่า เราก็ใส่ Descendant มาเผื่อแบบร่างนี้ไม่ขึ้นจริงอันนี้ก็ใช้ได้แล้วก็จะเป็นกันเลตมี stride ของตัวเองออกนะครับก็เลยใส่เป็นกันเลตมาเล่นก็ได้อยู่ทีนี้มาดูที่ตัว stride กันตัว stride เนี่ย มันจะค่อนข้างเอาตรงๆนะค่อนข้างสัพเพเหระในระดับหนึ่งเลยแหละ Harmonic Messiah ใส่อยู่แล้วในยุคปัจจุบันนะ Harmonic Messiah เป็นของที่ขาดใน deck ไม่ได้เลยลืมบอก trigger draw 9นะครับทุกใบเป็น draw หมด จะมีตัวใหม่ครับที่ติดชื่อเลเซอร์ใบนี้มันต้องหงายตัวเองซึ่งมันหงายตัวเองแน่นอนต้องใช้การ์ดที่ชื่อเหมือนกันหาติดชื่อเลเซอร์เขา1หงายตัวเองครับแล้วก็นำ rear guard 1ใบนะครับเข้าสู่ soul เรียก retire rear guard 2ใบมันจะ random เริ่มจากแถวหลังก่อน retire ตามจำนวนการ์ดใน G Zone ที่หงายหน้าอยู่นะครับถ้าไม่มี rear guard เราจะได้จั่วก็คือถ้าสนามเขาโล่งกูก็จั่วแหละถ้าแบบ เขามีอยู่ก็จะ retire นะครับ retire 2ใบต่อการ์ดใน G Zone 1ใบก็คือถ้ามีเรามีการ์ด G Zone หงาย3ใบจะยิงได้เข้ากับ6ใบ5ใบก็หมดสนามแล้วครับนะสำหรับภาคนี้โอเค ทีนี้ ใบนี้มันใช้ได้ในหลายๆกรณีเลยแหละต้นเกมใช้ได้ปลายเกมใช้ได้ทางนั้นเราเลยใส่ซอรัสมาใบหนึ่งครับเผื่อใช้แต่ทีนี้ต้องเข้าใจก่อนว่าซอรัสอ่ะ พี่แก ไม่ ได้ติด Eraser นะอันนี้ให้เข้าใจก่อนแต่เอามาเปิด stride แรกได้ครับอย่างที่เราบอกไปในคลิปที่แล้วว่า ในการ์ด Zero มันยังไม่มี skill Gen Break นะครับ พอมันไม่มี skill Gen Break เนี่ยขอไปมันไม่มี skill เนี่ยมันไม่มี skill G Guard นะครับพอมันไม่มี skill G Guard เนี่ยก็จะทำให้ ในส่วนของตรงเนี้ยมันเลยแบบ ช้าลงหรืออะไรอย่างเงี้ยจริงๆถ้ามีอ่ะ G Guard ไม่จำเป็นต้องใส่ซอรัสก็ได้นะครับแล้วก็จะมี Descendant ตัว stride ครับอันนี้ไว้ใส่ซิลเลียนนะครับมัน เซลลอนนะครับนะมันอ่านชื่ออย่างนี้มั้งถ้าเรียกไม่ผิดตัวนี้เอาไว้ใช้ปลายเกมครับเขายืน5 dam ปุ๊บมึงโดนแน่มึงโดนออตี้ Descendant แน่แล้วก็ถ้าสมมุติว่า stride แรกเป็นซอรัสไปแล้ว stride ต่อมาหลัดและ van เราไม่ได้ยืนเป็น Descendant ยืนเป็นกันเลตก็สามารถใช้ Phoenix Bolt ได้จริงๆที่บอกให้ใช้ซอรัสเป็น stride แรกเพราะว่าถ้าเกิดยืนเป็น Descendant หรือยืนเป็นกันเลตใช้ได้ทั้งคู่มันไม่มีปัญหาแต่ถ้าสมมติว่าในช่วงแรกของเกมจริงๆให้ยืนเป็นกันเลตไปก่อน stride แรกซอรัส stride 2 Phoenix Bolt นะครับพอเป็น Phoenix Bolt ปุ๊บ Gen Break 1 once per turn counter blast 1ลงมาหงายอะไรก็ได้ G Zone จะหงาย Harmonic Messiah ทิ้งไปก็ได้ครับนะแล้วก็มันจะได้รับเทคมันจะบวก 5,000 แล้วก็บวก1 cri ตามจำนวนตัวถ้าฝั่งตรงข้ามมีการ retire แล้วก็บอกว่าถ้า van ติดชื่อกันเลสบัตเตอร์ใน heart มันจะ retire ตัวหนึ่งแถวแถวหลังฝั่งตรงข้ามแบบ random 1ใบนะครับซึ่งแน่นอนมันตี2 cri ได้ก็มากดต้นเกมทีนี้ deck มันจะอย่างที่บอก deck มันจะเป็นได้ทั้งซอรัสเป็นได้ทั้ง ฟินสโบลแล้วก็เป็นได้ทั้งไอตัวของตัวใหม่ที่เป็นลินชูตัว stride เราจะ stride ตัวไหนก่อนก็ได้นะครับ ให้เลือกเอาละกัน deck มันไม่ค่อยบายนะ บอกไว้ก่อน แล้วก็จะที่เหลือจะได้เป็น Conquest คู่หนึ่งครับ Conquest ก็จะเป็นตัวที่ จริงๆ จะบอกว่าไม่มีก็ได้ไหมได้ เพราะว่ามันในนี้แต่ว่า Conquest มีข้อดีในการที่ว่ามันเปิดปุ๊บมันยิงแถวหน้าเรา set board ไว้เสร็จปุ๊บมันยิงแถวหน้าไปหนึ่งมันบวก5,000ในแถวหน้าเราหมดแค่นั้นเอง มันก็ไม่ได้อะไรมากไงมันก็ถือว่าเป็นตัวที่ ค่อนข้างดีนะครับ ก็เป็นตัวที่เป็นทางเลือกหนึ่งที่ใช้ง่าย พอมันยิงไปแถวหนึ่งเอาโชว์ยิงแถวหนึ่งแถวหน้าหมดแล้วก็สบายนะครับ คืออย่างที่บอกคือเราสามารถเราใส่ตัวเลือกว่ามีทั้งตัวห้ามเสร็จมีทั้งตัวพังแถวหน้า มีทั้งตัวอะไรเงี้ย blah blah มันจะได้มีวิธีการเล่นที่มันค่อนข้างหลากหลาย วิธีการเล่นของเจ้า deck นี้จริงๆเนี่ย มันก็จะเล่นยิงลงมาก็ตีฮิตมีโอกาสยิงก็ยิงนะครับ แต่จุดเด่นของ deck Descendant จริงๆดังเมื่อก่อนเลยนะ คือในช่วงที่เขา5 dam มันจะเป็นช่วงที่เขากดดันที่สุด ถามว่าทำไมถึงกดดันที่สุดอ่ะ ให้คิดตามนะ อันนี้แต่ว่า ก่อนอื่น อันนี้ที่เราพูดมันคือ perfect ก็คือ perfect ในความเป็นไปได้ แต่ว่าเล่นจริงโอกาสเป็นไปได้มันก็ไม่ใช่ว่าจะเป็นอย่างนี้ เดี๋ยวเรามาทิ้งไต้บ้าง เดี๋ยวไปดังเอานู่นมั่งเอานี่มั่ง อันนี้คือความเป็นไปได้ที่มันจะสามารถทำ skill ได้สูงๆประมาณนี้ อันดับแรก van เราเป็น ซิกมาก่อน พอ van เป็นฝั่งตรงข้าม5 dam van เราเป็นซิกมาเสร็จปุ๊บ ให้เรา stride เรียกตัวของเจ้านี้ออกมาเรียก stride ตัวของ Descendant ออกมานะครับ พอเรียกตัวนี้ออกมาเสร็จปุ๊บ ทีเนี้ย เราก็ต้องมี ซิกมาอีก2ตัวบนมือ อันนี้คือต้องอมเลยแหละ อมเล่นเลย ถ้ามีซิกมา2ตัวบนมือโคตรเก่ง แล้วก็ อาจจะต้องมี ตัวตัดเสพอยู่บนมืออีกตัวหนึ่ง ถามว่าทำไม เพราะว่าพอเราลงเสร็จปุ๊บ เราตัวตัดเสพแช่2ตัวหน้าทิ้งไปเลยครับ2ตัวหน้าจะทำการเสพไม่ได้ของฝั่งตรงข้าม แต่วงเล็บ เดี๋ยวนี้มันมีบางตัวเสพจากข้างหลัง ก็ต้องเข้าใจว่าถ้าตัวเสพจากข้างหลังมันก็จะทำได้ไม่ได้ แต่ด้วยทั่วๆไปของแต่ละ clan ตัวเสพมันมีแค่ข้างหน้านะครับ โอเค อ่ะ พออย่างนั้นเสร็จปุ๊บ ตัว deck เราสามารถใช้ซิกมาตีไปก่อนได้ครับ ซิกมายืนแถวหน้า2ตัวอยู่แล้วประจำการอยู่แล้วตีปุ๊บ พอตี มันเกิดเหตุการณ์ไม่ฮิตปุ๊บนะครับ เราสามารถ counter blast 1ทิ้งมือ1ได้ แสดงว่าเราต้องมีมืออีก1ใบ มันจะลุกขึ้นมา แล้วก็ตีไปใหม่ ถ้าไม่ฮิตอีกก็ไม่เป็นไรตัวมันก็นอนไปแล้ว ก็ซิกมาอีกทางอีกตัวหนึ่งที่ยืนอยู่ในช่อง rear เหมือนกัน ตี ถ้าตีไม่ hit counter blast 1ทิ้งมือ1มันก็จะลุกกลับขึ้นมาใหม่ แล้วก็ตี อันนี้คือ4ทีละ เสร็จปุ๊บ van เราที่เป็น Descendant เหมือนกันตีนะครับผม อันนี้อย่าลืมนะกดลงมาปุ๊บกดเทคเลย แต่มันโดนบังคับกดอยู่แล้วล่ะ มันก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรมาก พอตีไปเสร็จปุ๊บ เช็คเช็คเช็คถ้าเกิดไม่ฮิตนะครับ ก็ soul blast 2 counter blast 1อันนี้ต้องใช้3 counter blast แล้วก็อีก2 soul ทิ้งการ์ดบนมือ2ใบ เท่ากับว่าในมือใน turn นั้นต้องมีประมาณ4ใบนะครับ แล้วก็ Stand ตัวมันนะครับจั่วการ์ด2ใบได้-1แต่จริงๆเนี่ยพอ stride ลงมาปุ๊บอ่ะมันจะถูกเพิ่มได้อยู่แล้วก็กลายเป็นว่าเมื่อมันลุกขึ้นมาปุ๊บก็จะได้บวก1ไปโดยปริยายนะก็จะตีได้นะครับคือ turn มันจะตีได้6ครั้งก็ไปวัดใจกับการ์ดของฝั่งตรงข้ามเอาคือถ้ามีตัวตัดเสร็จด้วยนะฝั่งตรงข้ามจบเลยมันไม่ต้องมาลุ้นแล้วว่าแถวหน้าเขาอะ จะป้องกันเราได้เพราะว่ามันจะถูกเสีย wave ไงถ้าแบบแถวหน้าป้องกันเราได้อย่างเงี้ยอาจจะลงมาปุ๊บยิงทิ้งตัวนึงเอาตัวนึงตีตัดตัวนึงซิกมาเหลือข้างเดียวแต่ถ้าสมมุติว่ามีตัวตัดเสร็จปุ๊บฝั่งตรงข้ามหายเกลี้ยง ซิกมา2ตัวในช่อง rear สะฟาดก่อนเลยแล้วก็ค่อยเอา stride ของ Descendant ฟาดเข้าไปทั้งหมดมันจะได้6 wave นะครับโดยประมาณก็ไปวัดใจกันถ้าเขาฝั่งตรงข้ามก็ต้องมี heal อ่ะมี heal กับ PG ผสมกันให้ได้6ใบอ่ะคือตอนนี้การ์ดที่ไว้ป้องกันตัวมากสุดที่จะเป็นไปได้ในเกมนี้ณปัจจุบันนะต้องมี heal ขึ้นมือ heal จะขึ้นมือได้5ใบถ้าใส่ไอ้มีheal จะขึ้นมือได้5ใบก็คือใน deck 4แล้วก็ Harmonic Messiah เอาขึ้นอีก1แล้วก็ PG อีก4ใบอันนี้กรณีที่มันขึ้นมือทั้งหมดถ้ากรณี heal ขึ้นมือมึงไม่ต้องเล่นแล้วนะคือ heal ขึ้นมือ4ใบก็คือว่ามึงไม่ต้อง heal แล้วเกมเนี้ย อ่ะก็คือ9ใบทั้งหมดก็ต้องไปวัดใจกัน6รอบเนี่ยบนมือเขาอะที่ถืออยู่จะมีกี่ใบก็ตามมันจะโดนหรือเปล่าแค่นั้นเองนะครับประมาณนี้ครับผมสำหรับ deck นี้นะถือว่าเป็นอีก deck หนึ่งที่อาโตะชอบจริงๆก็อวยอะไรไม่ได้อะไรมากนะครับก็เหมือนเดิมครับผมในคลิปนี้ถ้าชอบกดไลค์ตามกด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปต่างๆทางช่องเราอยากสนับสนุนพวกเรานะครับผมเพียงเดือน35 บาทสามารถสมัครเป็นแถม member ได้ฝากแฟนเพจ VFT แบบ Channel ใครชอบคลิปของเรานะครับมีช่อง Special Thanks สามารถ donate เข้ามาได้ครับผมวันนี้ไปแล้วสวัสดีครับ